เห็นไหมชื่อเรานี่คือขึ้นไปแล้วนะคะ คุณเมเปิล
Fuse like a magnet,
น่ารักวันนี้เราจะมารับรถกันนะคะ วันอาทิตย์ก็คือโชว์รูมเขาปิด ก็มารับแบบเหงาๆหน่อยเนาะ สิบโมงห้าสิบเก้าแล้วไปแล้วค่ะ
Power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter.
ไปแล้
Toss me the ball, I'm a really big hitter.
ว
Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่โชว์รูม บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ยูโรป้ามอเตอร์ สาขาจรัญสนิทวงศ์ค่ะ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ห้า กุมภานะคะ ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆ ก็คือยังไม่ใช่ฤกษ์ของการนัดรับรถวันนี้หรอก แต่ว่ามาเคลียร์เอกสารก่อน เพราะว่าฤกษ์ของเราได้วันอาทิตย์นะคะ พรุ่งนี้โชว์รูมปิด วันนี้ก็เลยจะต้องแบบมาเคลียร์เอกสารให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคน ตื่นเต้นจุงวันพรุ่งนี้แล้ว นี่น้องน้ำตาลนะคะ เซลล์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของเราก็อยู่ที่ประจำอยู่ที่นี่เลย
ใช่ค่ะจะวนอยู่สามสาขาเลยของเรามีสามสาขา
สนใจจะจองรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ยังไงก็ติดต่อน้องน้ำตาลได้ เดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้นะคะ นี่ก็คือเป็นน้องที่ดูแลเรา สนใจรุ่นไหน ติดต่อได้เลย <laughs> เคลียร์เอกสารเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปที่รถกัน ก็คือเดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาแนะนำวิธีการใช้รถให้นะคะ ก็คือจะแนะนำตั้งแต่วันนี้เลย ส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็นฤกษ์ออกรถค่ะทุกคน อยากให้ถึงพรุ่งนี้ไวๆ เจอ Product Genius แล้วนะคะ เป็นน้องผู้ชาย น้องต้นหอมนะคะ นี่คือ Product Genius ค่ะ
สวัสดีครับ ตื่นเต้นนะครับมีกล้องด้วย
ตื่นเต้น นี่ค่ะทุกคน สองเจ็ดหนึ่งแปด
I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back.
เดี๋ยวเขาจะแบบเปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่อเราด้วยข้างหลัง ก็คือใส่ชื่อเมเปิลไปละ ดีงาม เห็นไหมชื่อเรานี่คือขึ้นไปแล้วนะคะ คุณเมเปิล น่ารักชอบ คนตอนนี้เราอยู่ที่หน้าศูนย์ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วนะคะยูโรป้ามอเตอร์ที่จรัญสนิทวงศ์ค่ะ วันนี้เราจะมารับรถกันนะคะ ฤกษ์วันนี้ก็คือวันอาทิตย์ก็คือโชว์รูมเขาปิด ก็มารับแบบเหงาๆหน่อยเนาะแต่ก็ รู้สึกตื่นเต้น วันนี้คนเดียวเลยนะคะ ก็คือไม่มีลูกค้าคนอื่นเขามารับรถวันนี้ ก็คือโชว์รูมปิด เหงาๆเลย นี่นี่เซลล์มาส่งด้วยนะคะ น้องน้ำตาลน่ารักมาก ดูแลดีมาก นี่ ก็มีเตรียมริบบิ้นไว้ให้นะคะ แล้วก็มีช่อดอกไม้ไว้ให้ทุกคน ชอบมากเลยทุกคนคือเราชอบคันนี้ที่เราเลือกสีขาวก็เพราะว่าเบาะแดงนะคะ ชอบเบาะแดง สวยไหมคะ ฤกษ์อยู่ที่ สิบโมงห้าสิบเก้านะคะ ตอนนี้ สิบโมงห้าสิบ เหลืออีกเก้านาที เดี๋ยวจะพาไปลองขับกันนะคะ ว่ารถคันใหม่แบบซิ่งสปอร์ตเร้าใจขนาดไหน สิบโมงห้าสิบเก้าแล้วไปแล้วค่ะ รถใหม่ก็จะแบบไอ้นี่นิดนึง
Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it.
ไปแล้ ว
I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder.
คือยังเก่งๆอยู่นิดนึง รู้สึกได้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถแบบ feel แบบขับสนุกอะหลังรถแบบคือรกมากอะขับมาได้สักพักนึงแล้วก็รู้สึกว่าคันนี้ขับสนุกนะคะ จริงๆแล้วซื้อรถคันนี้มาคือยังไม่ได้ลองขับเลย นี่คือครั้งแรกเพื่อนๆก็แบบจะเกร็งๆอยู่นะ ยังเกร็งๆอยู่แบบ มันยังไม่เข้ามือนิดนึง รู้สึกได้เลยว่าช่วงล่างจะมีความแน่นมีความกระชับขับสนุกนะคะ ไม่ได้เป็น feel แบบนุ่มๆอะไรแบบนี้ ใครแบบสายซิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเหมาะกับรถคันนี้อยู่ค่ะ อย่างหนึ่งเลยที่ชอบก็คือนี่แหละซันรูฟ เออเป็น glass roof panoramic นะคะ แบบนี้ ก็รู้สึกว่าทำให้ห้องโดยสารคือดูโปร่งขึ้นอะไรขึ้น อันนี้ยังไม่เปิดนะคะ เพราะว่าติดฟิล์มอยู่ สปอร์ตดีแล้วก็ความคล่องตัวอะไรอย่างเงี้ย จอดเอยไปห้างเวลาขึ้นที่จอดอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบว่า โอเคอยู่คล่องตัวอยู่ไม่ได้แบบใหญ่เทอะทะเหมือน รถที่ใช้ก่อนหน้านี้นะคะ รู้สึกว่าขับมันดีนะคะ ทุกคนเหมือนแบบเวลาจะแบบแซงหรือว่า เปลี่ยนเลนอะไรอย่างเงี้ย มั่นใจ ใครที่ชอบแบบ ชอบขับขี่แบบ ขับสนุกอะไรอย่างเงี้ย คันนี้แบบตอบโจทย์มาก เมื่อวานที่ทาง Genius เขาบีบเรามานะคะ ก็ยังงงๆอยู่วันนี้ <laughs> ที่เขาบอกมาสอนมาทั้งหมดก็ เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้เพิ่มเติมละกัน เพราะเมื่อวานเขาบอกว่าสอนเราแบบประมาณชั่วโมงหนึ่งได้เนาะ คือแบบก็ใช้เวลานะคะ แต่วันนี้เราอาจจะยังแบงค์แบงค์อยู่ เมื่อวานก็ตบตีกับซีรีอยู่พักหนึ่ง กว่าจะใช้งานได้อะทุกคนก็คือแบบ สวัสดีสิริไม่รู้แบบยี่สิบรอบได้อะ
ให้ฉันช่วยก็บอกมาได้เลย
<laughs> สิริเปิดเพลง อ้าว เงียบ มาแล้วจ้า เก่งแต่เพลงอะไรไม่รู้นะ จริงๆแล้วรถคันนี้มีระบบช่วยจอดแต่ว่าเรายังไม่ค่อยมั่นใจ ก็คือจะมีระบบช่วยจอดตั้งแต่แบบแนวขวางอะไรอย่างเงี้ย เข้าซอง จะเงอะเงอะงะงะนิดนึงนะยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ สามรอบ <laughs> จะรอดไปเนี่ย ปิดแอร์ตรงไหนนะ
I'm new, come back better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes.
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกรถรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าอันดับแรกเลยค่ะ ชอบดีไซน์ สวยโฉบเฉี่ยว อย่างที่สองเลยค่ะมีซันรูฟอันนี้คือแบบชอบมากนะคะ แล้วก็เบาะแดงเป็นอย่างที่สามเลยนะคะ คือดูวัยรุ่นว่าง่าย ๆ เวลาใช้งานในเมืองเนี่ยการแบบจอดถอยจอด การไปห้างการจอดรถอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันมีความคล่องตัวสูงนะคะ ทุกคนคือรถแบบไม่ได้เถอะทะจนเกินไปนะคะ มาดูด้านหน้ากันดีกว่า สวยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นตรงช่วงกระจังนะคะ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยขอบ สิบแปด นิ้ว อีกอย่างหนึ่งเลยที่ชอบกระจกไร้ขอบ นี่ค่ะ บอกตรงๆว่า สองจิตสองใจนะคะ ระหว่าง Benz เอ สองร้อย กับรุ่นนี้นะคะ แต่ว่า เอ สองร้อย เนี่ยกระจกของเขาจะไม่ได้เป็นไร้ขอบ ไม่ได้เป็นแบบ frameless เหมือนรุ่นนี้ กระจกก็ให้ความรู้สึกว่าวัยรุ่น อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือทรงของรถเนี่ยจะเป็นทรงคูเป้ค่ะทุกคนให้ feel แบบความรู้สึกสปอร์ตสปอร์ตนะคะ แล้วก็มีความโฉบเฉี่ยว เนี่ยหลังคาก็จะลาดลงมา ถามว่าคนสูงๆไปนั่งได้ไหม ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวเมเปิลจะมาสรุปข้อดีข้อเสียกันนะคะ ว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมีข้อดียังไงบ้าง เอาข้อดีก่อนนะคะ อันดับแรกเลยค่ะดีไซน์สวย ก็คือมีความสวยมีความสปอร์ตนะคะ ข้อสองเลยค่ะก็ feel การขับเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าสนุกนะคะ เพราะช่วงล่างเขาจะมีความแน่นมีความกระชับ ใครลองมาได้นั่งเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเป็นคนขับแล้วแบบเออรุ่นนี้ต้องขับจริงๆ เป็น feel สปอร์ตจริงๆนะคะทุกคน ความคล่องตัวสูง จะถอยจอดอะไรยังไงคือแบบมันมีความคล่องตัวเหมาะกับการขับขี่ในเมืองนะคะ ข้อที่สี่นะคะเมเปิลคิดว่าราคาเนี่ยเป็นรถยุโรปที่แบบว่าเข้าถึงได้ง่าย จับต้องง่ายนะคะ ราคาเอื้อมถึงเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยราคาสตาร์ทอยู่ที่ประมาณล้านเก้าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นท็อปรุ่นนี้นะคะอยู่ที่ประมาณสองล้านต้นๆค่ะทุกคน อ่ะมาดูข้อเสียกันบ้างนะคะ รุ่นนี้อันดับแรกเลยคือไม่เหมาะกับคนที่สัมภาระเยอะ อย่างเสื้อผ้าอย่างเงี้ยแขวนได้ประมาณตัว สอง ตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนใครที่แบบว่าชอบแบบแขวนเสื้อผ้าเยอะๆเนี่ยอันนี้จะอาจจะไม่ตอบโจทย์ หรือใครที่มีแบบสัมภาระเยอะข้าวของเยอะๆนะคะ อันนี้ก็จะไม่ตอบโจทย์เหมือนกัน อันดับสองเลยข้อเสียนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่นั่งเนี่ยหรือว่าอยากจะใช้เป็นรถครอบครัว แล้วมีผู้ใหญ่แบบผู้สูงวัยอาจจะไม่เหมาะนิดนึงเพราะว่ารถมันไม่ได้นิ่มเนาะรถอาจจะมีความกระด้างอยู่บ้างนะคะ การเปิดปิดประตูอันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเหมือนกับการปลดล็อกหรือการล็อกรถเนี่ยมันอาจจะแบบเฮ้ยมันมันไม่เหมือนรถรุ่นก่อน อันนี้คือจะต้องแบบว่าต้องแตะจริงๆอะไรเงี้ยถึงจะล็อกรถนะคะรู้คือแบบการเปิดปิดการสัมผัสอะไรยังไงทุกอย่างอย่างเงี้ยคือมันแบบมันแข็งไปหมดอะมันกระด้างไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะทุกคน ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะ bmw สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport นะคะ อาจจะเป็นทางเลือกดีๆเลยสำหรับใครที่อยากได้รถสไตล์สปอร์ต มีความสวยวัยรุ่นขับขี่สนุกนะคะ รุ่นนี้ก็ราคาเข้าถึงได้ง่ายนะคะ คลิปนี้เมเปิ้ลไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
Cause that's what it takes.